เมื่อเร็วๆนี้นะครับตัวเกม PUBG Mobile ได้ทำการออกชุด X-Suit มาใหม่ครับซึ่งออกมาแบบอลังการงานสร้างเรียกได้ว่ามาฆ่ามัมมี่เลยครับดูครับแอนิเมชันที่เกิดขึ้นครับเป็นการดึงมัมมี่ที่ทุกคนชอบในเกม PUBG Mobile เนี่ยดูดเข้ามาเพื่อมาเป็นพลังของตัวเองเลยนั่นเองนะครับนี่เป็นสัญลักษณ์ที่บอกได้ว่าชุดนี้ดีกว่าชุดมัมมี่แน่นอนนะครับผมและแน่นอนครับในวันนี้เนี่ยตัวผมจะมาเล่นชุดนี้ให้ดูในเกมนี้กันครับว่ามันเป็นยังไงนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากจะรู้นะครับว่าชุดนี้ได้มายังไงตัวผมเองก็ได้ทำคลิปไว้เป็นที่เรียบร้อยนะสามารถไปไล่ดูได้จากที่ปักหมุดตรงนี้เลยนั่นเองนะครับ ได้มาแล้วครับ X-Suit นะครับ ชุดอัปเกรด Anukhra ขอบคุณมากขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับโอ้ my god โอ้ยใจจะขาดตายกู นั่นแหละครับถ้าเกิดใครยังไม่ดูว่าวิธีการได้มาได้ยังไงไปย้อนดูครับส่วนความเท่เนี่ยมาดูคลิปนี้กันเต็มๆครับว่าพออยู่ในเกมจริงๆมันจะเป็นยังไงนั่นเองครับถ้าเกิดพร้อมกันแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอันนี้สำคัญมากเลยนะครับคอมเมนต์มาด้วยนะครับผมจะรออ่านทุกคอมเมนต์เลยและถ้าเกิดอยากจะเติม ยู ซี มาสุ่มชุด Anukhra หรือว่าชุดฟาโรห์ดำแบบผมนะครับก็สามารถไปเติมกันได้ที่
นึกถึงร้านเติมเกมต้อง Wizzard Gaming ถูกกว่าคุณเติมเองต้อง Wizzard Gaming มีทั้งเว็บเพจไลน์ add ไปเลยอ่ะนะมันตอบโคตรไว ไม่ว่าคุณจะเติม PUBG Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant ก็ได้ไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรก็เติมที่ Wizzard Gaming เติมเร็วตอบไวเติมถูกกว่าใครเติมเงินง่ายๆที่ Wizzard Gaming
อันนี้เข้าข่ายโกหกปะ
ด่านไหนมีปืนนี้เนี่ย
เราเล่นด่านไหน
ด่านไหนเนี่ยลิบิกเหรอ
เอ๊ะ แล้วกดรีวิกเหรอ
นั่นดิทำไมมีปืนนี้วะหรือมันมีอยู่แล้ววะ
คืออะไร
ปืนป๊อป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 ป๊อมันมีปะความสวยงามแรกที่ผมอยากให้ทุกคนได้เห็นนะครับก็คือ kill feed ครับ kill feed ตัวนี้เนี่ยสวยมากๆครับยิ่งรวมกับ skin ปืน ยู เอ็ม พี ในเซตของเขาแล้วเนี่ยอลังการแบบสุดๆเลยครับบอกได้เลยครับว่าใครกำลังลังเลอยู่สุดยอดจริงๆครับอยากให้จับจองมาเป็นของตัวเองมากๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ดูนะครับแต่มันไม่เกี่ยวกับ skin ชุดแล้วก็ skin ปืนเลยนะครับนั่นก็คือเทคนิคการลงอีเวนต์ครับซึ่งผมเพิ่งรู้ว่าอีเวนต์มีทั้งแบบกลางคืนแล้วก็แบบกลางวันครับมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวทุกคนดูกันได้ในคลิปนี้ครับเหมือนจะลืมโดด What What the What? เฮ้ย มีงี้ด้วยเหรอ มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอมันมัน มันมีกลางคืนแบบนี้เหรอมีภู ไอ้ภูมันมีกลางคืนแบบนี้ด้วยเหรอพี่เพิ่งรู้นะเนี่ย
อยู่ข้างบนใช่มันอยู่ข้างบน
แล้วแล้วเงื่อนไขของการมาคืออะไรอ่ะ
ก่อนก่อนที่โดดร่มอ่ะมันจะมีขึ้นอยู่ว่าแบบขึ้นอยู่ประมาณบนบนโดดร่มหน่อยอ่ะ มันจะมีให้นี่อยู่ จะมีให้พี่เลือกอยู่
What? พี่เพิ่งรู้นะเนี่ย
ผมชอบลง
ผมเพิ่งรู้นะมันมีแบบนี้ด้วยอ่ะ เล่นจนจะจบอีเวนต์อยู่ละ
สองตัวนะ เดี๋ยวซ้าย
เล่นจนจะจบอีเวนต์อยู่แล้วครับเนี่ยเรา อย่างที่ทุกคนได้เห็นไปในคลิปเลยนะครับปกติตัวผมจะดิ่งลงพื้นครับแต่รอบนี้ครับผมดันดิ่งขึ้นฟ้าและอีเวนต์จากกลางวันก็กลายเป็นกลางคืนครับท่านผู้ดูคนใดนะครับรู้ว่ามันมีเงื่อนไขแบบไหนถึงทำแบบนี้ได้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้เลยเดี๋ยวในครั้งต่อๆไปเนี่ยผมจะมาลงกลางคืนแบบบ่อยๆเลยนะครับมันเล่นง่ายกว่ากันเยอะมากๆเลยครับผมมันก็อยู่หน้าพี่
ตรงไหน เนี่ยเขาลงข้างล่างกันนะ แต่ตัวแรกๆเนี่ยของก็ลง แบบนี้
อ๋อฮะ เหลือแค่หนึ่งตัวอีกตัวนึงล้มไปแล้ว เฮ้ย
อยู่ข้างบนเหรอ
ใช่ เอ้า ลูกซองเต็มตัวมึงไม่ตายเหรอวะ กูอาร์คเรียวไอเรื่อง damage ของลูกซองเนี่ยไม่ว่าจะกี่ patch กี่ patch มันก็ไม่แก้สักทีนะครับตัวผมเนี่ยซัดเข้าไปเรียกว่ามีแปดร้อยนัดก็โดนแปดร้อยนัดไม่น็อกครับมันสวนผมมาปักปักปักกูแตก คือคืออะไร โอ้เมื่อไหร่จะแก้สักทีเรื่องนี้ ฉัน
เขาข้างหน้ามี เห็นนั่นนะใช่จริงครับ
Watch out!
ว่าจะไหม้ซะแล้ว ทำไปเยอะอยู่นะ เฮ้ยมันมีเพื่อนด้วยได้ไง
กุ้ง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  มีอีกปะ
ไม่รู้จะขับไปป่วน วิ่งขึ้นมาได้
โลบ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 มากๆใช่อยู่หน้าหมีเลย
เนี่ยนะ
ตรงนั้นเลยครับอุ้ย
มีสองตัวอีกตัวนึง
หน้าพี่เนี่ย สวย หมดดิ้นหมดดิ้นหมดดิ้น
เงียบ
หลังมีนะเมื่อกี้เห็นสโมกปะ
หลังไหน
นู้
ใครบอก
นนะ มันกำลังขับอูฐมาหน้าพี่ อ่าทางโล่งเลยยิงได้ปะ
ไม่ได้มันไปเติม อ๋อ อ้าวเอ็กซ์
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
หมดเหรอ
มันล้มอ่ะเราก็เลยซ้ำมัน ตัวไกลๆนู่นตัวหนึ่งเห็นปะวิ่งอยู่เนี่ย สามตัว สามตัวนั่นน่ะ ไม่สามก็สี่อ่ะ mark หน่อยได้ไหมครับ ไม่รู้ตำแหน่งเลย
แถว
โอเค เดี๋ยวรถไป survey ให้ โอ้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 กำลังรถมาล่อตีนให้ โอ้ ขับอุดด้วย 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 โอ้โห
ๆความฟาร์มเยอะ
กุ้ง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 หมดทีมละ The exit people ขออนุญาตครับ ไม่มีของเลยครับกระสุน เอ เค ไม่มีเลยครับ
เหมือนเขาเลยอ๋อใช่เขาจริงด้วย
สามตัวครบครับผม เต็ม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 
Marked a location.
ใช่เลย ตรงนั้นเลยสามตัวครบ
อ่า ความ ขวา
ที่พี่ตัวหนึ่งตัวไก่เนาะว้ายมีตัวมาชิดเต็มเลยสองตัวเจ็บหนึ่งล้มหนึ่งรีโหลดตุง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 
Awesome. We're the best. Victory belongs to us.
yeah victory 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 นี่เลยครับผมก็คือการเล่น gameplay ของชุดนี้นะครับถ้าเกิดว่าทุกคนมีความรู้สึกยังไงก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับอย่างที่บอกครับผมอ่านจริงๆนะครับอ่านทุกคอมเมนต์เลยอยากให้คอมเมนต์คุยกันจริงๆนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบายทุกคนเลยนะครับผมโชคดีจ้าอย่าลืมไปเติมอัปเกรดกันด้วยนะครับถ้าชอบนะค่อนข้างจะคุ้มเลยนะชุดนี้